สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนะครับ เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับ อี พี นี้นะครับได้มีท่านท่านหนึ่งส่งหัวคิวนะครับ มาให้รีวิวนะครับ นั่นคือ Amp cue tip นะครับ เป็นเบอร์ M นะครับ ตัวนี้นะครับ จากแอมแปร์เชียงใหม่นะครับ เขาบอกว่าหัวตัวเนี้ยมันเหมือน แอล พี กับกวางผสมกันนะครับ ที่ผมเอามา test ในวันนี้เป็นเบอร์ M นะครับเขาส่งมาให้สองตัวนะครับ มี M และก็ H นะครับ งั้นวันนี้มาลองเบอร์ M กันก่อนนะครับว่า feeling มันเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดู feeling ของมันกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Amp Q-Tip เบอร์ M ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยจุดเด่นของมันนะครับ follow นะครับผม follow ขาวพุ่งดีมากนะครับขาวพุ่งใน ระดับที่มันม้วนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับพุ่งดีนะครับ แล้วก็ การแทง side นะครับแทง side อาจจะกินเกลียวพอสมควรนะครับก็คือไม่ได้กินเกลียวจัดจ้านมากนะครับก็การแทง side เนี่ยถือว่าเป็นการแทงที่คุม side ค่อนข้างง่าย นะครับ แทงสกรูนะครับแทงถอยเนี่ยถ้าแทง ในระดับปกตินะครับคือถอยสั้นนะครับถอยเด้งชิ่งธรรมดาแทงได้นะครับแต่ถ้าจะแทงเป็น power shot นะครับถอยไกลๆอันเนี้ยกินเกลียวน้อยไปหน่อยนะครับซึ่ง ผมลองมาหลายเที่ยวแล้วแทงพยายามแทงให้สุดนะครับการสกรูไกลเนี่ยถ้ามี side นิดหนึ่งจะถอยได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเพียวๆเลยไม่มี side เลยนะครับถอยค่อนข้าง น้อยพอสมควรนะครับซึ่งตัวเนี้ยสำหรับผมนะคือ มันเหมือนเป็นกวางที่เกรดสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่า กวางเนี่ยจะด้อยเรื่องไซส์ค่อนข้างเยอะตัวนี้จะเสริมเรื่องไซส์ขึ้นมาแทนนะครับสกรูพอๆกันนะครับที่เขาบอกว่าเหมือน แอล พี กับกวางผสมกันนะครับคือหนึ่งเลยด้วยความแข็งนะครับความแข็ง แอล พี เนี่ยมาผสมนะครับอันนี้คือ feeling ของผมนะ ตัวนี้เป็นเบอร์ M ที่ความแข็งค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างดีเลยสำหรับผมนะ ความแข็งเนี่ยของ แอล พี มานะครับการแทงพุ่งของกวางที่เป็นตัวกวางกล่องปกตินะครับมาผสมกันนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมจับ feel ได้นะครับที่บอกว่าผสมแต่ ถ้าให้แยกง่ายๆคือตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่แทงขาวธรรมชาตินะครับแทงเดินขาวทั่วไปเขาไปเขามานะครับไม่หวือหวานะครับไม่เน้นไปทางหวือหวาเลยตัวนี้จะแทงค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเป็นไปในทางหวือหวาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องลองเบอร์ H ก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเบอร์ H อะแจ๋วนะครับตัวที่ผมลองเป็นเบอร์ M นะครับในความแข็งระดับเบอร์ M ตัวเนี้ยสำหรับผมค่อนข้างโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปลองเบอร์ H ดูนะครับว่า เบอร์ H เนี่ย การทำงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับหัวคิวตัวนี้นะครับผมก็ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับมีสองหัวนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปผม spoil เลยนะครับว่าเป็นตัวนี้เหมือนกันแต่เป็นเบอร์ H นะครับผม ไงวันนี้ก็สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า